สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ตอนนี้คุณรตียังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมาคุณรตีแจ้งว่าเราจะเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่สนามบินฮาเนดะโตเกียวประเทศญี่ปุ่น กับสายการบิน เอ เอ็น เอ ซึ่งเราก็ได้เช็คอินแล้วก็ผ่านสแตมป์ออกเมืองมาแล้ว แล้วก็ไปนั่งใช้บริการที่เลาจหรือห้องรับรอง ชื่อ Miracle Lounge หลังจากนั้นพอใกล้จะถึงเวลาที่เราจะขึ้นเครื่องบิน เราก็เดินออกมาจาก Lounge Miracle นะคะ เดินไปซึ่งวันนี้เราจะขึ้นเครื่องที่เกต อี สิบ นะคะ จากจุดที่เราเริ่มต้นไปคือที่ Miracle Lounge ไปจนกระทั่งถึงเกต อี สิบ ก็บอกว่าใช้เวลาเดินประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ มาถึงจุดนี้อาจจะสังเกตเห็นมีป้ายตารางเวลา เรามาเช็คดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าตารางเวลาของเกต อี หนึ่ง ถึง อี สิบ นะคะ ของพวกเรา เก้าโมงสามสิบห้า นาที ไปที่โตเกียวฮาเนดะ อี สิบ ขึ้นเครื่องนะคะกับเดินมาถึงจุดนี้มีลูกศรชี้บอกทางนะคะ ลูกศรชี้ไปทางซ้าย อี หนึ่ง เอ อี หนึ่ง อี สาม อี ห้า อี เจ็ด อี เก้า ลูกศรชี้ไปทางขวาก็จะเป็น อี สอง เอ อี สอง อี สี่ อี หก อี แปด และ อี สิบ นะคะ ตรงนี้เป็น อี สอง และ อี สอง เอ ส่วนพวกเรา อี สิบ เดินตรงไปเลยค่ะ จนสุดฝั่งนี้นะคะ เดินมาถึงบริเวณนี้มีทางเดินที่เป็นทางเลื่อนด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดที่ให้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วย เสียบปลั๊กได้นะคะ แต่ตรงนี้เป็น อี สี่ ค่ะ โน้นของเรา อี สิบ อยู่ไกลไปทางโน้นจนสุดตึกนี้สุดอาคารนี้เลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ที่บริเวณหน้าทางขึ้นเครื่องหรือผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องนะคะ เขาก็จะมีที่ให้ชาร์จแบตโทรศัพท์เป็นจุดๆไปนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้มีม้านั่งให้นั่ง นั่งรอที่จะขึ้นเครื่องหรือนั่งรอจนกว่าเกตจะเปิดหรือทางขึ้นเครื่องจะเปิดนะคะ เดินมาถึงตรงนี้ก่อนจะไปถึงเกต อี แปด โอ้มีศาลาไทยสวยงามเลย นะคะนี่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงทางขึ้นเครื่องที่พวกเราจะขึ้นนะคะ เกต อี สิบ ยังเดินไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ เราเดินมาจนสุดอาคารด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ อี สิบ อ๋อเหมือนกับว่าผู้โดยสารขึ้นเครื่องกันหมดแล้ว เหมือนพวกเราคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ไปไปดูกันค่ะ เรามาถึงทางขึ้นเครื่อง อี สิบ นะคะ หรือเกต อี สิบ ละ ก็มีผู้โดยสารนั่งรอยืนรอเข้าแถวรอที่จะขึ้นเครื่องอยู่ตรงนี้นะคะ โดยเข้าแถวเป็นกลุ่มๆ เขาจะแบ่งเป็นกรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวดูค่ะว่าพวกเราอยู่กรุ๊ปที่เท่าไหร่ จะได้ขึ้นเครื่องกันตอนไหนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่สนามบินโตเกียวฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องจากสนามบินฮาเนดะ ไปที่สนามบินโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถ้าคนไทยถือพาสปอร์ตไทยเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่เกิน สิบห้า วัน ไม่ต้องขอวีซ่าล่วงหน้า คือเดินทางได้เลย ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินได้ทันทีนะคะ แต่อย่าอยู่เกิน สิบห้า วันนะคะ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นเครื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประกาศเชิญชวนผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ก็ทยอยไปนะคะ กลุ่ม Business Class หรือว่า Priority คนที่นั่ง รถเข็นนั่งวีลแชร์ ก็ขึ้นไปก่อนตามด้วยกลุ่มที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะคะ นะคะสายการบิน เอ เอ็น เอ หรือเราเรียกง่ายๆว่า แอนนา นะคะ ตอนนี้ก็เป็นผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะกลุ่มที่สี่ค่ะผมเป็นเรารวมอยู่ด้วยเพราะว่าเราอยู่กลุ่มที่สี่นะคะเครื่องบินลำนี้ล่ะค่ะที่พวกเราจะบินจากสนามบิน สุวรรณภูมิประเทศไทยไปที่สนามบินฮาเนดะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะเดินไปขึ้นเครื่องนะคะชั้นต่างๆขึ้นรวมกันหมดอยู่ตรงนี้ เลยค่ะเดินเข้าไปช่องเดียวกันหมดเลยนะคะ แถวยาวเหยียดค่ะตอนนี้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะประตูเครื่องบินก็ปิดแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางค่ะ พนักงานในเครื่องบินก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของผู้โดยสารแล้วก็เครื่องบินก็จะเริ่มเคลื่อนออกจากที่ค่ะเรามองลอดหน้าต่างเครื่องบินออกไปนะคะ ที่นั่งของเราตรงกับ ปีกเครื่องบินพอดี นะคะ เรามองเห็นข้างนอกอยู่ เครื่องบินกำลังเคลื่อนมาตามรันเวย์เป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านโน้นเป็นอาคาร Satellite หรืออาคาร แซด วัน นะคะ
足元の扉などで手や指を挟まないようにご注意ください。お子様連れのお客様やお手伝いが不要なお客様は、座席乗務員にお知らせください。
ตอนนี้เครื่องบินเคลื่อนตัวช้าๆออกจากที่จอดละนะคะ แล้วก็จะมีการสาธิตการใช้อุปกรณ์ต่างๆในเครื่องบินเพื่อความปลอดภัยนะคะ จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษา อังกฤษด้วยนะคะ หน้าจอ อันนี้ในชั้น Economy หรือชั้นธรรมดานะคะก็มีจอด้านหน้าที่เรานั่งทุกคนทุกเบาะนะคะ ส่วนที่นั่งในเครื่องบินของเขาในชั้น Economy หรือชั้นธรรมดาก็จะเป็น สามสามสาม ในชั้นธุรกิจหรือชั้น Business Class ก็จะเป็น หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ เครื่องบินเคลื่อนช้าๆออกมาตามรันเวย์นะคะ นะคะฝั่งโน้น ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆ ไม่ทราบว่าฝนแถวสนามบินนี้จะตกหรือเปล่านะคะ เครื่องบินเริ่มเคลื่อนไปช้าๆตามรันเวย์นะคะ มองลอดหน้าต่างเครื่องบินออกไปก็จะเห็น เครื่องบินลำอื่นๆที่เขาก็ วิ่งช้าๆไปตามรันเวย์เช่นเดียวกัน นะคะ บริเวณรันเวย์ ในบางส่วนบางตอนของสนามบินสุวรรณภูมินะคะ สายการบินเครื่องบินลำนั้นของคาเทแปซิฟิกค่ะ นะคะ ส่วนพวกเราก็เคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ด้านนี้ ถ้ามาฝั่งนี้ก็เป็นปีกเครื่องบินนะคะ ถ้ามองย้อนขึ้นไปด้านนั้นก็เป็นอาคารผู้โดยสารค่ะ นี่นะคะ มีเครื่องบินที่กำลังจะลงด้วยนะคะ ค่ะ มองไม่เห็นค่ะว่าเป็นสายการบินอะไร แต่พวกเราก็กำลังจะออกไป นะคะฝั่งโน้นเป็นอาคารผู้โดยสารนะคะ มองย้อนไป ตอนนี้เครื่องบินก็พร้อมที่จะ ทะยานขึ้นฟ้าแล้วนะคะ นะคะ เจ้าหน้าที่หรือพนักงานในเครื่องบินเขาก็ประกาศเตือน ให้ผู้โดยสารเช็คความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งเช็คว่ารัดเข็มขัดนิรภัยแล้วยังนะคะ อันนี้สักครู่เราต้องพูดคำว่า bye bye สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เจอกันอีกวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ